เนี่ย พอคุณเริ่มปุ๊บช็อตปั๊บไอสัตว์เป็นไรกูอยากรู้ไอ้เนี่ย ไม่ค่อยอยากจะพูดแบบนี้สักเท่าไหร่นะเพราะมันจะทำให้ตัวเองดูเหมือนเป็นคนดังและรอดูคลิปตัวเองเป็นล้านคน แต่ก็ต้องพูดนะโอ้ hi stranger และผมก็ต้องขอโทษด้วยที่ผมหาย ไปเกือบสองอาทิตย์ ถึงได้ไหมน่าจะถึงเลยนะและก็ต้องพูดว่าขอโทษเป็นครั้งที่สองนะ <laughs> สำหรับคนที่แบบรอดูคลิปผมจริงๆนะก็ขอโทษด้วยจริงๆที่อยู่ดีก็หายไปเลยแล้วก็ไม่ได้บอกกล่าวหรืออะไรเลยสักอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการคุยกับคนดูหน่อยจริงไหมล่ะประมาณเกือบสองอาทิตย์ก่อนประมาณยี่สิบแปดป่ะไม่รู้สิจำไม่ได้ละคือพอดีว่าผมเนี่ยนะเดินทางไป ต่างจังหวัดเพื่อไป รับทราบข้อกล่าวหาของคู่กรณีของผมที่เขาแจ้งความผมก็นั่นแหละผมก็ไปเคลียร์ปัญหานั้นเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้พอผมกลับมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมผมก็ตั้งใจจะทำคลิปเหมือนแบบทำตัวปกตินั่นแหละแต่ว่าผมก็ต้องมาย้ายห้องซะอย่างนั้นเพราะว่าแฟนเขาแบบว่าอยากเปลี่ยนที่นะเออผมก็เออ <laughs> แล้วพอผมย้ายมาเสร็จปุ๊บก็ดันไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้อีกเป็นอะไรที่โคตรเศร้าแล้วกว่าจะทำการย้ายเน็ตอะไรมานี่ก็โอ้โหติดต่อเรื่องกันวุ่นวายชิบหายเลยแถมยังโดนพนักงานสั่งบีบีกวนส้นตีนอีกต่างหากเลยก็ย้ายห้องมานี่ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบเตียงของตัวเองสักเท่าไหร่ผมไม่ชอบไปตรงหัวเตียงแบบนั้นเลยนะพูดจริงๆผมจะได้แบบว่าแบบเตียงแบบมินิมอลอะนะแบบดู cool ๆอะนะ <laughs> แล้วก็อยากได้ไฟ แอล อี ดี มาติดตรงข้างหลังห้องหน่อยหนึ่งนะเออไม่ใช่ตรงกำแพงข้างหลังอะนะเออผมคิดว่าถ้าเกิดเอาเป็นไฟ แอล อี ดี เนี่ยมาติดไว้แล้วก็เอามาเปิดตอนถ่ายคลิปเนี่ยผมว่ามันน่าจะดูสวยนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะแต่คือตอนนี้เราก็เพิ่งจะย้ายห้องมาก็ ยังจัดการอะไรไม่ได้ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่โอเคอ่าผมจะพูดเรื่องอะไรต่ออีกดีนะ เอางี้ดีกว่าเอาเรื่อง วาย บี เอ เป็นไงหลายวันที่ผ่านมานี้ผมทำคลิปเอ่อเกี่ยวกับเกม Roblox ใน map วาย บี เอ ใช่ไหมแล้วดูเหมือนว่าจะมีคนชอบกับสิ่งที่ผมทำมากเลยเอ่อไอเกม JoJo Part สองอ่ะซึ่งผมก็ขอบคุณจริงๆนะ ว่าเอ่อคุณชอบผลงานผม <laughs> ตอนแรกก็คิดนะว่าจะคงไม่มีใครอยากดูแล้วหรอกมั้งเพราะว่า part แรกเนี่ยพอทำทิ้งไปก็ทิ้งไปแบบโอ้โหเป็นยาวแบบนานมากๆเลยกว่าจะมี part สองก็ ผ่านมาตั้งหลายเดือนใช่ปะล่ะคือว่าพอดีนะผมกำลังเก็บ footage อยู่เว้ยผมก็เลยแบบเออใช้เวลาเยอะหน่อยหนึ่งอ๋อแล้วก็ผมเห็นมีคนขอมาว่าอยากให้ผมเนี่ยเล่นเกมไอ้ map นั้นเหมือนเดิมเป็น part ที่สามใช่ไหมแต่คือพอดีว่าผมคิดว่าคงไม่น่าจะเป็นไปไม่ได้นะคือมัน ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะหา footage หรือหาอะไรแบบว่าที่น่าสนใจอีกแล้วเพราะว่าผมเองก็ ไม่รู้สิมัน มันดูแล้วไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่สำหรับผมตอนนี้นะ ผมคิดว่าถ้าสมมติเออเออมันเอาตัวละครใหม่ที่เป็นแบบ Stand ตัวใหม่อย่างเอออะไรนะโจเลียนปะมันเอาเข้ามาผมอาจจะมีคอนเทนต์ใหม่ก็ได้นะเอออันนั้นเป็นอะไรที่น่าสนใจก็ต้องมารอดูนะว่ามันจะอัปเดตเมื่อไหร่ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเริ่มต้นจากที่ตรงไหนต่อดีอะ part สามนะ <laughs> คือจริงๆอะไอคลิป part สองนะผมตั้งใจจะทำแบบว่ามาเซอร์ไพรส์เพื่อนตัวเองนะก็ตอนที่พวกเราเล่นเกม วาย บี เอ part แรกเนี่ยเห็นเขาบอกว่าชอบมากๆผมก็รู้สึกดีใจมากเลยด้วย แถมเขายังพูดกับผมว่าผมไม่ใช่แฟนคลับโจโจ้และไม่เคยดูการ์ตูนโจโจ้มาสักตอนเลยแต่สามารถทำให้เขารู้สึกชื่นชอบกับ part นั้นได้ผมรู้สึกแบบไอ้เหี้ยโคตร ไอ้เหี้ยโคตรดีใจเลยอะมีคนชมเราอะไรเราแบบนี้ <laughs> ก็นั่นแหละคือผมอะนะไม่ใช่แฟนการ์ตูนเรื่องโจโจ้แล้วผมไม่เคยดูสักตอนเลยแต่สำหรับคนดูคนไหนที่แบบไม่เชื่อจริงเหรอไม่เชื่อครับโมทำไมถึงตัดออกมาได้ขนาดนั้นล่ะไม่ดูจริงๆเหรอใช่ผมไม่เคยดูจริงๆเว้ยแต่ว่าเนื่องมาจากว่าหลายปีก่อนไม่ดิสักสองสามปีมั้งที่มันมีกระแสโจโจ้ที่แบบว่าเขาจะชอบแบบตัดเป็นคลิปแบบ คลิปสั้นๆอ่ะเออแล้วเอามาลงตรง Facebook หรือไม่ก็ลงมาตรง YouTube เว้ยซึ่งผมก็ดูผ่านๆเอาจากตรงนั้นเว้ยคือตอนนั้นเราไม่มีอะไรทำใช่ป่ะแล้วก็เลื่อนโทรศัพท์เลื่อนเฟซเลื่อนคลิป ดูเล่นๆอะไรไปเรื่อยเปื่อยแล้วพอเราเห็นอะไรผมก็เออนั่งดูเฉยๆมันก็ทำให้ผมแบบเข้าใจไว้ว่าเอออ๋อการ์ตูนโจโจ้มันเป็นแบบนี้สินะสไตล์มันเป็นยังไงการพูดมันเป็นอะไรยังไงท่า pose ท่า act ท่าคุยอ่าเขาเรียกว่าแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ สีหน้าของตัวละครจะต้องแบบว่าเออมีการ paint เหมือนเป็นเงาดำๆ <laughs> เออผมก็เข้าใจในจุดจุดนั้นนั่นแหละเออซึ่งผมก็เลยเอาตรงจุดนั้นมาประยุกต์กับการทำคลิปของตัวเองเว้ยในเมื่อตัวเองเล่นเกมที่แบบมันเกี่ยวกับโจโจ้ใช่ไหม Roblox โจโจ้ผมก็ต้องทำให้มันเหมือนแบบมันออกมาเป็นแบบโจโจ้จริงๆอ่ะเออมีฉากการ์ตูนมี blah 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 ต่อสู้กันถ้าเราจะมานั่งเล่นเกมแล้วก็ถ่ายคลิปแบบธรรมดาธรรมดาเหมือนกับช่องอื่นๆที่แบบนั่งเล่นกันงงๆแงๆมันก็คงจะดูธรรมดาเกินไปใช่ไหมล่ะก็เลยได้ทำให้เป็นแบบโจโจ้ก็คือต้องเป็นโจโจ้ และส่วนเรื่องการ์ตูนโจโจ้เนี่ยผมมีเคยครั้งหนึ่งนะแบบว่าเคยคิดอยากจะลองเข้าไปดูสัก สักเอ่อสักซีซั่นหนึ่งให้จบดูแต่ว่าคือมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะผมขี้เกียจขี้เกียจตอนนี้ว่าผมจะต้องมานั่งอ่านซับไปคือผมเบื่อที่จะต้องมาแบบ อ่านตัวหนังสือในที่ผมจะได้มานองมอง <laughs> มองหน้าการสนทนาของตัวละครสองตัวไงคือผมขี้เกียจอ่านแล้วมันเมื่อยตาสุดๆเลยผมอยากนั่งฟังภาษาไทยซะมากกว่านะเอาจริงๆถ้าให้ผมต้องมานั่งอ่านซับแล้วมองสองอย่างนี้มัน ดูไม่รู้เรื่องว่ะปวดตาชิบหายเลย ทีนี้ผมจะพูดเรื่องอะไรต่อดีนะอ๋อแล้วก็ส่วนเรื่องคดีคือ ตอนที่ผมเดินทางไปที่นั่นน่ะจริงๆผมก็ถ่ายคลิปมานิดๆหน่อยๆนะก็เดี๋ยวผมจะตัดลงมาให้ดูถ้าเกิดสามารถลงได้นะ <laughs> พูดตรงๆเลยนะตอนเดินทางไปนั่นนะโหเบื่อชิบหายเนาะนั่งรถเป็นชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมง เอาละครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมที่ยังรอดูผลงานของผมอยู่เรื่อยๆ และก็ขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ชอบผลงานของผมนะ สำหรับที่ผมเล่นเกมโดยเฉพาะนะเอาละครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ and กด subscribe นะครับผม and thanks for watching ครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ก็ bye